ศึกเจ็ตสกีเวิลด์คัพประกาศความสำเร็จสมบูรณ์แบบในฐานะต้นแบบงานกีฬาซอฟต์พาวเวอร์ไทย และสปอร์ตทัวริซึม WGP1 Waterjet World Cup Thailand Grand Prix 2023 พร้อมจัด 13-17 ธันวาคม 2566 ณ หาดจอมเทียนเมืองพัทยา และก้าวขึ้นเป็นคอนเทนต์กีฬาเจ็ตสกีพรีเมียมอันดับที่ 1 ของโลกที่สร้างประโยชน์หลักชาติไทย 4 ด้าน ได้แก่ นำเข้าผู้ร่วมกิจกรรมจากทั่วโลกกว่า 3,000 คน เติบโตขึ้นเทียบชั้นมหกรรมกีฬา สร้างรายได้ทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ประชาสัมพันธ์เมืองไทยโดยถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียม 121 ประเทศ ผู้ชมกว่า 100 ล้านคน นำกีฬาไทยขึ้นเป็นแบรนด์กีฬาความเร็วโลก และยกระดับสร้างชื่อเสียงชาติไทยในฐานะผู้บริหารกีฬาโลก จากการแถลงข่าวร่วมกันของคุณณภัทร หงส์ชูเวช ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย คุณวงศ์สถิตสุวรรณสุทธิ ผู้จัดการฝ่ายตลาดหล่อลื่น บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน ดร.ณรงค์ฤทธิ์ วงศ์สุวรรณ นายกสมาคมกีฬาเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย และพลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา ในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน
การแข่งขัน Jet Ski World Series นะครับจะเริ่มต้นในต่างประเทศ และจะมาจบที่ประเทศไทยทุกครั้ง ซึ่งก็เป็น Thailand Grand Prix หรือว่าเป็น World Cup Final ในระดับโลกทั้งหมดเลยน่าจะมารวมตัวกันที่พัทยานะครับวันที่13 ถึง 17 นี้นะครับซึ่งก็เชื่อว่าก็จะเป็นรายการที่มีความยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็สร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่เฉพาะแต่ในเรื่องของในแง่มุมของการพัฒนากีฬาเท่านั้นนะครับแต่ว่าในแง่มุมของ sport tourism ในแง่มุมของอุตสาหกรรมต่อเนื่อง